ไหนลองดูซิว่ามันได้ไหม
Rain outlines your fate.
Oz, reveal thy
Witness the power of
Enhanced animal module. Power of the
Back off!
Absorption test. Wings of darkness.
Let me leave you
World Mark two. Animal test sixty-three oh eight.
อันแรก เอ ที เค สองพันแปดร้อย เออ สองร้อยห้าสิบอันสอง
โอ้ตอนนี้ไม่น่าเหมาะพ่อหนุ่ม
สองพันหกร้อย เออ สองร้อยเจ็ดสิบ
สักครู่สักครู่พ่อหนุ่มตอนนี้ไม่น่าเหมาะ ตอนนี้ตึงเปี้ยเลยพ่อหนุ่ม
Shadow Raven.
Rain outlines your fate.
Eyes on me! Absorption test.
Let me leave you a verse.
By royal decree.
ได้แชทได้
You're stuck now! Punishment! You can't run!
S S P.
Judgment! The hunt is on! Got something.
You can't run!
โอ้บัฟไอ้เหี้ย โอ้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 มึงแกงกู เฮ้ย ลีลีลีอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ไอ้โอ้โห ผมไม่ร้องดังเอ้ยเลยครับ โอ้โหน่าเกลียดมาก โอ้โหโดนโดนอะไรไม่รู้แต่ว่าหน่วงน่าจะโดนไอ้นี่ อุ๊คิวไม่ออก อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กำเริบเงินคมเลย
เชี่ยพอดีเป๊ะ อืมโดนได้ไงวะ โอ้โหนี่แดดพลาดว่ะเต็มเต็มเลยว่ะแชท โอ้โหเชี่ยติดกูดาว โอ้เสี่ยงไป โอ้แน่นๆเลยกู เฮ้ยโอ้โหแน่นๆเลยกูอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะยังงงๆอยู่ตอนนี้ โอ้โหเชี่ยติดไฟลุกตายเว้ยกูผ่านแล้ว โอ้พลาด โอ้โห โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยนอกจากเตะไม่โดนแล้ว ยังจะฆ่าตัวตายอีกกู เอ้ยคิวไม่ออกโอเคเลยเลย ถ้าเป็นจีนน่ะจบไปนานมากแล้วแต่พอเป็นซายุเนี่ยลำบากเลยมึงตีกูเหอะขอบคุณ แฮ่ โอ้โหกูโยนขนาดนี้กูคือหนึ่งในคนที่ไม่ควรโดนอะไรแบบเมื่อกี้นี้ โอ้โหโอ้โหน่าเกลียดสัตว์น่าเกลียดสัตว์ โอ้โหกูยังไม่เสร็จเลยโอ้โห พี่เดินถอยดื้อๆเลยเบอร์ โอ้โหแดดก็แล้ว ชิบหายแล้วคนละทาง เชี่ยกูแพ็คไว้อย่างดีไอสัตว์ทีเดียวตาย เชี่ยโอ้ แล้วกูกดทำไมวะน่ะ เฮ้ยแดดแล้วไม่พ้นเฉย เคลีเลยอย่างนี้กูไม่เล่นไอสัตว์ โอ้โหซวยจัดเนี่ยแหละข้อเสียของซายุเลย คือซายุเนี่ย ถ้ากูไม่เตะกูไม่ได้พลังงาน แต่ถ้ากูเตะกูจะเป็นแบบเมื่อกี้ คือสมมุติว่าเตะแล้วจังหวะมันแบบอีกตัวเราไม่เห็นอย่างเงี้ยหรือเราเห็นมันออกท่าบางทีเรากดไม่ทันหรอก
Animal hyperspace simulation.
ตีกูตีกูไม่ตีกูกูตีเอง
Animal Tech sixty-three oh eight.
โอ้โหแล้วมึงดูดิ แม่งแยกทางกันหมดเลยอะ
Enhanced Animal Module seventy-five.
Back off!
Shadow Raven, let
No, my sword! Rain cutter! Huh?
Animal hypostasis. Absorption test.
ใช่ Rosaria แล้วแต่ทีมครับ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
Take my
This is a new one.
อ๋อตีเดทหนึ่ง จังหวะนี้ใช้คำว่าไม่ติดอะไรเลยสักอย่างได้เลยอะ
The hunt is on.
น่าจะล้มละ โอเคมาละ
Interesting.
โอ้โหเจริญพรละกูทีนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ เอออย่าทำนอน
ได้อยู่ได้อยู่
Power that is Python! Stand clear! Wings of darkness! Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Huh?
By royal decree, Exo
Witness the power of to ashes!
Enhanced Animal Module seventy-five.
Shadow Raven!
No rest for the wicked.
Rain outlines your fate. Rain cutter! Power that ended Python!
Animal Tech sixty-three oh eight. Animal Hypostasis Simulation. Stand clear.
Midnight Fantastic.
Know my sword! You can't run! Shiver! You're stuck now!
โอ้โหมึงพร้อมใจกันไปสองตัวเลยโอ้โหแคท
Right. The hunt is on!
กูกูยังไงเนี่ยคือยังไงกูต้องไหว้พระไหมคือกูต้องเข้าวัดทำบุญบ้างไหมหรือยังไง
You can't run! Got something for you. This is a new one. Punishment! Judgment! Seen one of these? You're stuck now! Judgment!
ก็ตัวสี่ดาวล้วนมันก็จบ Abyss ได้อะครับไม่ต้องตีก็ได้
ไม่ต้องตีก็ได้
บอกแล้วกดแค่ E กับ Q ก็พอรีเป็นอีกรอบเลย
รีเป็นอีกรอบเลย
บอกแล้วมันจบได้ สี่ดาวล้วนน่ะมันจบได้เพื่อน